ปุ๋ยกรีลิตออกฤทธิ์ทุกเม็ด สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือสนใจสั่งซื้อไปใช้ ติดต่อได้ที่เบอร์ 081 912 3261 081 912 3261 คุณสมบูรณ์
โอ้ย
มึงอย่าเก่าจำไว้
ฝันอยากเป็นนักมวยนี่
บักเบ้เนี่ย
เออ
โอ้ยหมาเฮามึงก็ให้ละฮ่า
เฮ้ย
ครับ
ถ้าสมมุติว่าถือเลขเนี้ยอยากไปประเทศอะไรมากที่สุด
ผมจะไปทำหน้าก่อนจะไปเกาหลี
อยากเป็นใครมีใครเป็นไอดอลที่นั่น
โอ้โหแจ็ค
เฮ้ยแจ็คสันหวังเหรอ
แมน
โอ้โห ว่าเป็นเล่น
ว่าท่านผมที่ซื้อแจ็คติเนาะ
อ๋อแจ็คซื้อแจ็ค
แจ็คสิ้นหวัง
โอ้ยสิ้นหวังอีหลีแหละ จะไปอีนวะนี่
ไปเหลากาม
มีคนทักบอกว่าใคร
อู้หลายหลายหลาย
มีคนทักหลายเลย
บอกพี่แจ็คพี่แจ็ค ตื่นเต้น
แซวไว้เรายี่ห้อนี่ซื้อมาอีกแล้ว
อันนี้เส้นเลยนี่
เส้นมาเส้นหลานยังมีมาอีกแล้ว
ครับ
โอ้เบื่อ
เอาลูกพี่บ่ให้เงินเนาะ
จะสร้างบักเส้นเบไปใส่วะบักสุนตีนนั้นไปใส่
จะพาหายไปโดนเติบเลย
ว้า ต้องฟ้าวด้วยนี่ โทรสั่งแก๊บยังนี่
ฮะ
โทรสั่งแก๊บยัง
วัด
สั่งบักสมมากินนะนะ
ได้จากได้บักขามเปียกนะลูกพี่บักขามเปียกกับเพื่อน
สั่งแก๊บเลย น้ำมันมาส่งไหนบ่ล่ะเฮามาหน้าได้มั้ยนี่ เดี๋ยวยังน้อยไปหา
เฮาอยู่หน้าตินี่
อยู่หน้าเนาะ
โอ้ยมันจะมีขื่นบ่ล่ะบ่แม่นทะเลบ่นี่
นี่แก๊บบักนี้ส่งได้เบิดละทุกหม่อง
ฮัลโหล สั่งของนะครับ
หน้าตาไผหน้าตาไผ
อยู่หน้าตาไผ่ครับ เอาบะขามเปียกกับเกลือห่อหนึ่ง
เออ
บ่เอา เอาซ้ำนี่ลูกพี่บอกซ้ำนี่
รสดีรสดีทุกนึง
เออเอารสดีมานำถุงหนึ่ง เทื่อนี่สดเทื่อนี่สดบ่เส้น เราได้เงินแล้วเราลักเขาพอเราไปขายมันอุ้ยไม่เราได้เงินเลย สดสดสดดีใจอันเก่าเลย
เออ
ครับตรงหน้าตาไผ่เด้อ โอเคครับ มา แต่บิดสิบ่มาอย่าเท้าเส้น
พี่ เมื่อกี้มีเรื่องเว้ย
อะไรวะใครวะ
แต่ไม่เป็นไร ผมเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
มึงเคลียร์แล้วนะ
เคลียร์แล้วมันไม่กล้ามายุ่งกับเราหรอก
ชัวร์นะ
ชัวร์
ตกใจคิดว่ามีเรื่องกับลูกน้องกูไอ้ห่าเอ้ยไอ้ลีเล่ามันกินดิ แล้วมึงก็ไป อะไรเต็มหลังมึงหมดเลยมึงสู้กับมันเหรอ
สู้กับมันมาเมื่อกี้พี่
เป็นไงมัน
คือแบบโอ้ย
มึงเอาล้มเลย
ล้มเลย
เยี่ยมมากนี่แหละให้สมกับที่เป็น
ยอด ยอด
แก๊งกูมันต้องสุดยอด
สุดยอด
บักแดกกาวุ่นวายกับแก๊งกูมึงตาย แต่มึงล่มไหลนี่เนาะแสงว่ามัน
ม้วนเลยพี่คุก คี
แต่มันไม่กล้ามาอีกแล้วนะ
ไม่กล้ามาแล้ว
ดีมาก เดี๋ยวกูรอแก๊ปอยู่แม่งเมื่อไหร่จะมาวะ
แสดงว่าหมอนั่นเจ็บเติบเลยเนาะนี่เนาะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมะขามเปียกมาแล้ว
เปียกเลยพี่
เอาละว่างานนี่
โอ้ยเกลือหะใส่ไปเลยมั้ย
ต้องรอมันเดี๋ยวว่ามันต้องสับในมาแทนไอ้มันอีก
เอา
แต่ไม่มีอะไรแล้วนะ
ไม่มีมันไม่กล้าตามมาไม่มีแน่นอน
มึงจัดการแล้วนะ
เคลียร์แล้ว
เสียชื่อกูหมดพวกมึงเนี่ยไม่ได้หรอกกูไม่ยอมหรอก
เคลียร์แล้ว
มึงสภาพคนเฮาแล้วหมอนั่นเจ็บหนักเสียเลย
มา แต่ ถ้านี่ไปอีกนี่
เอ้ย
เพื่อตาย
ผมคนเดียวพอ
เอาอยู่มันปะ
มันไม่กล้ามาอีกเชื่อผม
ลาแล้วแต่เปิ้นน่ะลาแล้ว
ลาแล้ว
มาแล้วเว้ยบักแกบกูแมงนี่แมงมาคักกันวะป้าดกูมาว่ามันรถวิบาก
อีดินไงกุ๊บตีบ
โอ้นี่กระโดดมึงมียกล้อป่ะโอ้มาดีแล้ววะ
นี่เราบอกว่าเงินสดเด้
เงินสดมาเร็ว
เงินสด
โอเคมาแล้วเอ้ย
โอ้ย ไก่กับไก่มันก็ยังสั่งอยู่ดูบอกเป็ดมันเนี่ย มึงเวลาหลับเวลามันสั่ง เร็วอะ ไก่ไม่ได้กูต้องมาส่ง
พี่มาแล้วพี่
บ่ส่งกับอะไร
เฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ
ไปรับดิเบะ
ครับ
รับออเดอร์ด้วยครับ
แม่นบอกพี่บ่ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมขอเช็คออเดอร์แป๊บนึงนะครับผม
ไปครับ
มันคือมาหอดได้วะ
มีข้าวคั่วนะครับ
ครับ
ผงชูรสนะครับแล้วก็ อะไรนี่ เกียร์ครับผมเกียร์แล้วก็
เกียร์ รสดี
พริกรสดีพริกผงนะครับผม
อ๋อแม่นครับแม่นครับ
นะครับ ทั้งหมด580 บาทครับผม
โอ้โหคือแพงแมงเถอะวะ
ค่าส่งครับพี่ค่าส่งครับ
ค่าส่งแมงยัง
พี่ก็เนี่ยมึงนี่ครับมันมาไกลเติบนั่นน่ะ
โอ้โหคุณมันแพงเถอะวะ500 กว่า
มันไม่แพงครับพี่มันไม่แพงครับผม
เฮ้ยสแกน จัดการ
ยืนยันออเดอร์นำครับกดเอา
ยืนยันออเดอร์นำอีก
ใช่เอานิ้วโป้ครับแปะครับผมนิ้วนางด้วยนิ้วนางครับ
โอ้ย
ครับผม
กูจะยุ่งยากเหลือเกิน
ครับสแกนครับ
เฮ้ย
ครับ
โอ้
เบิดเงินกูเบิด
ครับผม
เอามา
เดี๋ยวผมบริการพิเศษครับ
ปรุงให้ด้วย
นั่งครับผมนั่ง
โอ้มันปรุงให้ด้วยเว้ย บริการพิเศษด้วย
พิเศษนะครับเดี๋ยวครับผมวางอุปกรณ์นิดนึงนะครับผม
ปรุงดีๆนะ
นี่นะครับผงชูรสรสดีนะครับ
โอ้ซองละ10 บาท
ข้าวคั่วอะไรช่วยน้ำมันแพงพี่
ถุงละ10 บาท
ใช่
มาขายต่อ
ครับน้ำมันแพงพี่
โอ้โห กูสิบสั่งแมงอีกจักเถื่อ
อันนี้เกียร์นะครับผม
เกลือนะโอ้ผสมให้ด้วย
ครับผมครับผม
ข้าวคั่วโอ้ เอาปากใส่กูอีก
ไงเข้าตาแสบตา
แสบตาอีกตาย
มาพี่ครับพี่โอ้ยหน้าแดกมากเลย
ที่แดกหากูอีก โอ้ยเดี๋ยวหนหวย โอเค
โอ้ไอพ่อมาหาป่ะพี่
ครับ
มีผู้หญิงมาด้วยนะ
เฮ้ยไม่มี
อ๋อเขาไปส่งนะครับ
โอ้โหมันผสมให้เราด้วยเว้ย โอเคครับพอครับขอบคุณครับ ยองให้ด้วย
ครับ บริการที่มันเป็นบริการใหม่พี่
โอ้โหโอ้โห ขอให้พี่เข้าตามึง โอเค
พี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจอกันเลย
ครับพี่ครับพี่ผมครับ
โอ้ กูเสียเปรียบมันคักเสียเปรียบมันแน่เลยวะ500ไหม
เปรียบแมง ตังแมงตังไม่ได้ดีกว่า ขวดแมงได้หน่อยบ้านี่ไหม แม่เอ้ย
ปุ๋ยกรีลิตออกฤทธิ์ทุกเม็ดสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือสนใจสั่งซื้อไปใช้ติดต่อได้ที่เบอร์ 081 912 3261 081 912 3261 คุณสมบูรณ์